ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาทุกคนมาอาบน้ำเม่นในบ้านกันนะครับผมก็ตอนนี้เม่นก็มีในบ้านนะครับ4ตัวแล้วก็มีลูกเม่นอีก1ตัวนะครับเป็น5ตัวนะ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นเม่นในบ้านเรานะฮะตัวนี้น้อง My Day นะครับ Albino นะฮะแต่ตอนนี้ส้มแล้วส่วนนี้เป็นมอมแมมนะครับมอมแมมเป็นพินโตนะ normal พินโต นะครับแต่ว่าพินโตไม่เยอะมากนะครับมีแค่ส่วนท้ายนิดหน่อยนะตัวผู้นะครับ นี่ My Day ตัวเมียแล้วก็มาลินะครับมาลิเนี่ยผมจะไม่อาบนะเพราะว่าเขายังเลี้ยงลูกอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมลูกเขาเป็น normal พินโตเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสองตัวนี้ไปอาบน้ำกันต่อนะครับ โอเคเนี่ยวันนี้ก็จะมาจับเม่นอาบน้ำกันนะครับไล่ทีละตัวนะฮะนี่ตัวแรก นะครับ เราจะอาบน้ำเม่นกันนะฮะหลังจากที่ไม่ได้อาบมานานนะครับตอนนี้ก็ นะฮะพรมน้ำเข้าไปนะครับสำหรับคนไหนที่เลี้ยงเม่นนะเวลาอาบน้ำนะครับ ให้น้ำอยู่แค่ระดับขาก็พอนะไม่ต้องเอาท่วมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเข้าจมูกเข้าปากนะครับเดี๋ยวน้องจะสำลักนะครับมันอันตรายนะครับน้ำต้องอยู่แค่ระดับประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็อุปกรณ์ในการล้างนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูนะก็จะมีแปรงสีฟันเก่าๆที่เราไม่ใช้นะครับ แปรงสีฟันเก่าๆแล้วก็เป็น แชมพูที่ใช้อาบน้ำเม่นโดยเฉพาะหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ สบู่อาบน้ำเด็กนะครับอย่างเนี้ยของผมก็ใช้สบู่อาบน้ำเด็กนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอาบกันเลยนะครับ นะฮะหลังจากนั้นนะฮะเราก็เอาแชมพูหรือว่าสบู่นะครับ ลงไปแล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันเนี่ยนะฮะ แปรงนะครับตามขนนะฮะแปรงตามขนอย่าแปรงย้อนถ้าแปรงย้อนมันจะเป็นการดึงขนขึ้นมาแล้วน้องจะเจ็บ นะครับก็ค่อยๆแปรงไป นะครับ ค่อยๆแปรงไปครับตามขนตามซอกอะไรเงี้ยฮะมันก็จะมีคราบขี้คราบอะไรเงี้ยที่ติดอยู่แล้วก็ขัดๆออกนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ใช้พอประมาณนะฮะ นิดหน่อยก็พอนะครับเนี่ยก็แปรงๆไปครับ ตรงไหนเห็นเป็นสกปรกก็ เน้นตรงนั้นหน่อยนะครับแต่ก็ค่อยๆแปรงนะไม่ต้องแบบไปจู่โจมอะไรมากนะครับค่อยๆทำไป ซึ่งเม่นบางตัวนะฮะถ้าเกิดเขาชินกับการอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะทำง่ายนะแต่อย่างตัวนี้นะครับไม่ค่อยชินเนาะดูดิ นะฮะเขาก็จะค่อนข้างจะตื่นกลัวกับการที่โดนอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่นิสัยเม่นแต่ละตัว นะครับตัวอื่นๆก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลยนะครับ นี่ครับผู้ชมผมจะให้ดูความแตกต่างของเม่นที่ชินการอาบน้ำนะฮะดูอย่าง My Day นะฮะเห็นไหมถึงผมจะลูบไปเนี่ยเขาก็ไม่มีเสียงขู่ฟ่อๆอย่างตัวที่แล้วนะครับตัวที่แล้วเนี่ยขู่เพราะว่าไม่ค่อยชินการอาบน้ำนะครับ แต่ว่าอย่าง My Day เนี่ยนะฮะอาบน้ำ นะครับสบายนะครับไม่ขู่ไม่อะไรเลยนะฮะเขาก็เดินไป ผมก็ถูไปนะครับ My Day เนี่ย เป็นอะไบโดนะครับ ตาแดงนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ปึ๊บ นี่เห็นไหมเป็นตาแดงนะครับ แต่ว่า เขาอยู่ในบ้านนะครับที่ก็คือนั่นแหละผมไม่ค่อยอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะพอไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยมันก็ติดขนนะฮะกลายเป็นสีส้มเป็นคราบฝังนะครับเนี่ยพยายามขัดก็ขัดไม่ออกนะฮะ ก็จะพยายาม ทำความสะอาดให้มันได้เท่าที่ทำได้นะครับผม นะครับ นี่โอเคนะฮะนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำกันต่อ โอเคนะครับอาบเสร็จแล้ว4ตัวนะครับ ก็ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับเราก็จะ เอามาเป่าพัดลมนะครับอาจจะเป่าไดร์ก็ได้นะครับเป่าไดร์แต่ว่าก็ต้องเป็นลมเย็นนะครับ นะแต่ตอนนี้ผมก็เปิดพัดลมเป่านะครับรอให้แห้งต้องให้แห้งสนิทนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเชื้อรา นะครับเนี่ยมอมแมมไมเดย์นะครับมูมินนะครับ เรียบร้อยนะครับส่วนอีกตัวเป็นของแฟนผมนะครับนี่น้องอูนินะครับ ส่วนมะลินะครับที่มีลูกก็ยังอยู่ในกล่องนะครับผม นะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับผม4ตัวอาบน้ำเม่นไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะฮะ นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะอัปเดตเม่นให้ดูนะครับ นะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็พาอาบน้ำเนาะโอเคหลังจากนี้ก็รอแห้งแล้วก็จับกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมว่าผมก็จะเคลียร์บ้านเขาสักหน่อยนะครับเพราะว่าบาง บ้านของบางตัวเนี่ยก็เละแล้วนะครับก็เปลี่ยนที่ลงที่เลื่อยไปนะครับผม งั้นวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ บ๊ายบาย